สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มด ณปภัสประกาศลาออกจากการเป็นแอร์โฮสเตส เรียกได้ว่าเป็นนักร้องสาวดูโอที่หายไปจากวงการไปนานพอสมควร ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าการที่ไม่ได้เป็นนักร้องดูโอแล้วในขณะนั้น ไม่ได้มีปัญหากับคู่หูอย่างโฟร์แต่อย่างใด แต่เพราะว่าทางค่ายนั้นจำเป็นต้องให้ทั้งสองคนแยกจากกันเพราะความอยู่รอด ซึ่งล่าสุดมด ณปภัสหรือมดโฟร์มดพร้อมคัมแบ็กวงการบันเทิง ประกาศลาออกจากการเป็นแอร์โฮสเตสของแอร์เอเชียยอมรับใจหายที่เกิดขึ้นพร้อมตอบคำถามมีปัญหากับแอร์เอเชียจริงไหมหลังจากที่เมื่อ 3 ปีมด ณปภัสได้สร้างเซอร์ไพรส์เล็กๆด้วยการ fade ตัวเองออกจากวงการบันเทิงและหันไปสมัครเป็นลูกเรือของแอร์เอเชียติดปีกได้ทำงานเป็นแอร์เต็มตัวแต่ว่าล่าสุดมดได้เตรียมย้อนกลับมาทำงานในวงการบันเทิงแล้วและประกาศว่าหลังจากที่ผ่านการคิดและไตร่ตรองมานานมดได้ลาออกจากการเป็นแอร์ของแอร์เอเชียทั้งนี้มดได้เผยในช่องมด ณปภัสว่าตอนนี้ตนลาออกจากการเป็นแอร์โฮสเตสแล้วซึ่งตัวมดก็คิดและตัดสินใจเรื่องนี้นานมากเพราะกว่าจะสมัครและ training ก็นานเหมือนกันดังนั้นการตัดสินใจลาออกจึงเป็นเรื่องยากมดเผยว่าหลังๆมดเริ่มหันมาทำช่อง YouTube และมีงานติดต่อในวงการเข้ามามากขึ้นงานที่ติดต่อเข้ามาก็ไม่ใช่งานของมดคนเดียวแต่มีงานของโฟมดเข้ามาด้วยแต่ด้วยความที่ตารางบินยังมีอยู่และแน่นมากประกอบกับความเกรงใจโฟด้วยระดับหนึ่งทำให้ต้องปฏิเสธงานไปแต่โฟก็บอกว่าอย่าคิดมากชิวๆเอางานของมดเป็นหลักดีกว่ามดเผยหากสถานการณ์ปกติกลับมาบินใหม่อีกทีเยอะๆ 70-80 ชั่วโมงจะทำให้มดเหนื่อยมากวันหยุดจะไม่ทำอะไรเลยและถ้าเป็นอย่างนั้นจะทำอย่างไรกับช่อง YouTube และอื่นๆมดเลยถามตัวเองว่าแบบนี้เราจะไหวไหมและได้คำตอบว่าไม่น่าไหวถ้ามดจะทำอะไรก็อยากทำอย่างเดียวให้เต็มที่ไปเลยมดเลยปรึกษาคนรอบข้างและได้รับคำแนะนำว่าถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนทำให้มดคิดแล้วคิดอีกมดรู้ว่าตัวเองหายหน้าไปจากวงการบันเทิงนานมากไม่รับละครไม่ได้ไปออกรายการไม่ค่อยได้เล่น IG เข้าใจว่าถ้ากลับมาคงไม่ได้ทำงานในวงการทุกวันแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจลาออกส่วนที่มีคนคิดว่ามดมีปัญหากับทางแอร์เอเชียหรือเปล่ามดบอกว่าตนไม่ได้มีปัญหากับทางแอร์เอเชียและไม่ได้โดนไล่ออกตนสมัครใจที่จะลาออกเองและคิดถูกเหมือนกันที่ครั้งหนึ่งตัดสินใจมาสมัครเป็นแอร์ที่ไทยแอร์เอเชียและได้เรียนรู้หลายๆอย่างที่ไม่คิดว่าจะได้เรียนรู้มดยืนยันว่าลูกเรือทุกคนน่ารักและคอย take care เอาใจใส่ที่ผ่านมาไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรทางสายการบินก็ให้ความช่วยเหลือเสมอและขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนซึ่งยอมรับว่าแอบใจหายที่ลาออกมาแบบนี้เหมือนกันส่วนอนาคตจากนี้จะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงและมาทำยูทูบเบอร์เต็มที่เป็น full time ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ